ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ นำอนาคตมาถึงตั้งแต่วันนี้ กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ด้วยพลังงานไฟฟ้าที่ยั่งยืน ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
กลับมาในช่วงที่ สอง ของรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะแหมที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นสินค้าของพี่น้องเกษตรกรไทยที่มีการแปรรูปมาแล้วค่ะแต่พูดถึงเกษตรกรเนี่ยอีกหนึ่งภาคการผลิตที่น่าสนใจนั่นก็คือภาคการประมงนะคะวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมไปติดตามกันได้ในช่วงของวิถีเกษตรเลยค่ะ แปลงเรียนรู้เกษตรอัจฉริยะของคุณพิสิทธิ์นวลนุ่น เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไม้อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีรูปแบบการเลี้ยงกุ้งทะเล โดยใช้นวัตกรรมโซลาร์เซลล์ ซึ่งก่อนการติดตั้งระบบ ค่าพลังงานของฟาร์ม อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทต่อกุ้ง หนึ่ง กิโลกรัม ค่าไฟอยู่ประมาณ สี่ บาทต่อหน่วย ปัจจุบันหลังการติดตั้ง ระบบค่าไฟฟ้าลดเหลือ สิบถึงสิบเอ็ด บาทต่อกุ้ง หนึ่ง กิโลกรัมในขณะที่ค่าไฟ ห้า บาทต่อหน่วย ลดค่าไฟได้ถึง ห้าถึงหก บาท คุณพิสิทธิ์นวลนุ่น เป็นเกษตรกรท่านแรกที่ให้การสนับสนุนในการทำโครงการเกษตรอัจฉริยะ โดยการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ และเครื่องควบคุมอุปกรณ์เติมอากาศอัจฉริยะ ช่วยควบคุมอุปกรณ์เติมอากาศ ให้เปิดและปิดอุปกรณ์ ตามปริมาณค่าออกซิเจน ละลายน้ำที่เหมาะสมกับกุ้งทะเล รวมถึงสามารถรายงานคุณภาพน้ำ เช่นค่า ดี โอ พี เอช และอุณหภูมิผ่านระบบ ไอ โอ ที ไปยังโทรศัพท์มือถือของเกษตรกร ช่วยให้เกษตรกรสามารถจัดการคุณภาพน้ำ และจัดการเลี้ยงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคที่เป็นต้นทุนแฝงที่สำคัญ นอกจากนี้คุณพิสิทธิ์นวลนุ่น เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งขาวแวนไม้อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังได้รับรางวัลเกษตรกรต้นแบบการเลี้ยงกุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทการนำนวัตกรรมมาใช้ในการเลี้ยงกุ้งขาวแวนไม้และมีการบริหารจัดการฟาร์ม ได้รับการรับรองมาตรฐาน Aquaculture Stewardship Council เอ เอส ซี และ Best Aquaculture Practice บี เอ พี อย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งในความผมเนี่ยปี สี่สิบ เริ่มครั้งแรกเริ่มอยู่บ่อเดียวเลี้ยงแบบชาวบ้านทั่วไปก็ผมมาอยู่เนี่ยแม่บ้านเขาเป็นคนเลี้ยงกุ้งอยู่แล้วเลี้ยงเองให้อาหารเองติดเครื่องเองพายเรือเองทุกอย่างทำเองผมมาเลี้ยงรอบแรกพอดีช่วงนั้นเกิดโรคระบาดตัวแดงโดนขาวเลี้ยงรอบแรกก็ขาดทุนเลยตอนแรกคือช่วงแม่บ้านเลี้ยงอ่ะเลี้ยงอยู่กับครอบครัวแยกมาเลี้ยงเองรอบแรกบ่อเดียวขาดทุนเลยเป็นตัวแดงก็ลองอีกรอบหนึ่งเลี้ยงรอบสองขาดทุนอีกรอบหนึ่งตัวแดงอีกรอบหนึ่งก็ตั้งใจว่าจะเลิกแล้วอาชีพนี้คงไม่เหมาะกับเราและพอดีทาง พ่อตาหรือพ่อของภรรยาเนี่ยบอกว่าจะให้ยืมตังค์ลองดูสักรอบ เทคนิคการเลี้ยง คือคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยต้องเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาให้อยู่ได้ในทุกสภาพอากาศทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นเพราะเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันมีวิกฤตอยู่ตลอดวิกฤตเรื่องราคาวิกฤตเรื่องโรคระบาดแล้วก็ ในวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะอยู่ได้ยังไงนั้นเหมือนอย่างความผมเนี่ยคือเทคนิคการเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนเลี้ยงแบบว่าเรียนรู้ที่จะอยู่ได้กับทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นคือผมเลี้ยงจากนั้นมายี่สิบห้าปีผลประกอบการเฉลี่ยแต่ละปีไม่เคยมีปีไหนขาดทุนเหตุผลที่ทำให้เราเลี้ยงทุกปีไม่ขาดทุนผมว่าอยู่ที่การปรับตัวของเราให้เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับภาวะโรคที่เกิดขึ้นให้เข้ากับภาวะกับราคากุ้งที่ถูกลงให้เข้ากับภาวะที่ค่าปัจจัยการผลิตมันแพงขึ้นเราต้องยืนอยู่ให้ได้ในจุดที่ว่ามันอยู่ได้ซึ่งเทคนิคของผมคือการเรียนรู้เป็นหลักเรียนรู้จากผู้รู้คือเราอะจากความรู้น้อยเรียนหนังสือจบแค่ม มัธยมต้นเราก็เรียนรู้จากผู้รู้หรือว่าอย่างผู้รู้หลายท่านทั้งที่ว่าเขาเลี้ยงประสบความสำเร็จอะในทุกจังหวัดไปดูงานเขาไปเก็บความรู้จากเขามาเรียนรู้จากทุกคนแล้วนำมาประยุกต์ใช้ในความเราไม่ใช่ว่าไปลอกแบบเข้ามาไปเรียนแบบเข้ามาแล้วก็มาใช้ในความเราซึ่งถ้าแบบนั้นอะมีแต่จะขาดทุนเพราะว่าในความเขาอะมันไม่เหมือนเราเพราะฉะนั้นเราลอกเข้ามาไม่ได้แค่ไปเรียนรู้หยิบฉวยความรู้ที่เขาทำมาแล้วก็คิดว่าใดใช้กับเราได้มาปรับปรุงประยุกต์ย้ายกับความเราแล้วเก็บวิธีการเลี้ยงของเขามาที่เขาคิดว่าเขาเลี้ยงได้ดีมีกำไรเก็บมาประยุกต์ใช้กับความเราเมื่อเราเก็บส่วนที่ดีเข้ามาประยุกต์ใช้คิดอย่างละเอียดรอบคอบก่อนนำไปใช้เลยทำให้เราเลี้ยงกุ้งในทุกวิกฤตที่ผ่านมาเลยไม่เคยมีปัญหากับเรา ผมมีผลผลิตการเลี้ยงกุ้งในทุกๆปีตามใบ เอ็ม ดี กรมประมงแต่ละความเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย ตันเฉลี่ยบ่อหนึ่งประมาณนักไม่ต่ำกว่าสามสิบตันต่อปีบ่อสี่ไร่เฉลี่ยไม่เคยต่ำกว่านั้นในทุกๆปี
จะเห็นได้ว่าการเลี้ยงกุ้งขาวเวนาไมของคุณพิสิทธิ์นวลนุ่น มีการใช้ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก ทั้งพลังงานในการเติมอากาศ เครื่องสูบน้ำ ไฟฟ้าแสงสว่าง แอร์ และอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดที่ใช้ภายในฟาร์มของสมาชิกในฟาร์ม จึงมีแนวทางการพัฒนาในการเพิ่มการติดตั้งโซลาร์เซลล์อีก หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ รวมทั้งฟาร์ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ เพื่อให้ฟาร์มแห่งนี้เป็นต้นแบบเกษตรอัจฉริยะ หรือสมาร์ทฟาร์มต่อไป ถ้าเกษตรกรมีวิธีการเลี้ยงที่ดีนะคะ ก็จะได้กุ้งที่ดีและมีคุณภาพและแน่นอนค่ะ เกษตรกรก็จะขายได้ราคานั่นเองนะคะ ส่วนในช่วงหน้ามีเรื่องที่น่าสนใจรออยู่ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรพักสักครู่กลับมาติดตามจับกระแสเกษตรค่ะ